ตอบข้อสงสัยสามีไปไหน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TRN อ่านข่าว วันนี้ขอเสนอข่าว หนูเล็กพูดแล้ว สามีไปไหนหลังคลอดลูก ล่าสุดนี้หนูเล็กไขข้อข้องใจใครหลายๆคนถึงเหตุผลที่ถ่ายภาพออกมามีเพียงเธอกับน้องวิน โดยเธอได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก และไขความบรรยายว่า เย่เย่เย่ ได้ถ่ายรูปด้วยกันแล้ว หลายคนสงสัยว่าทำไมตอนคลอดพ่อไม่มาถ่ายรูปด้วย เพราะว่าเป็นกฎของโรงพยาบาลจ้า ตอนผ่าคลอดห้ามเข้าจ้า วันนี้เจอลูกแบบเห็นหน้าชัดๆครั้งแรก จำลูกไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า พยาบาลบอกว่านี่ค่ะ คิดในใจว่าใช่หรอ ทำไมหน้าไม่เหมือนแม่เลย พอให้นมลูกก็รู้สึกว่านี่เรามีลูกกับเขาด้วยเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่อยากเชื่อเลย มันมีความสุขแบบไม่เคยเจอมาก่อน อยากแชร์ประสบการณ์นะคะสำหรับคนที่กลัวเหมือนหนูเล็ก การผ่าคลอดด้วยวิธีการบล็อกหลังไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะ วันที่2หนูเล็กเดินได้แล้ว เรียกได้ว่าคลายความสงสัยของใครหลายๆคนเป็นอย่างดีเลยนะคะ ที่เธอนั้นได้ออกมาชี้แจงแบบนี้ ขอแสดงความยินดีกับหนูเล็กอีกครั้งนะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้ วันนี้ TRN อ่านข่าว ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา พบกันใหม่ข่าวต่อไปวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ